เคยสงสัยไหมว่าทวีปใดมีศาสนามากที่สุดในโลก โดยอันดับที่ 1 นั้นเป็นทวีปที่มีศาสนามากกว่าส่วนอื่นๆของโลกรวมกัน เริ่มต้นจากอันดับที่ 7 ทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งไม่มีศาสนาเลย เพราะที่นี่ไม่มีคนอยู่อาศัยอย่างถาวร อันดับที่ 6 โอเชียเนีย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์และความเชื่อดั้งเดิม อันดับที่ 5 อเมริกาใต้ คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก มีคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์บางส่วน ความเชื่อท้องถิ่น และการนับถือผี อันดับที่ 4 ทวีปอเมริกาเหนือ โดยศาสนาคริสต์มีอิทธิพลมากที่สุด ถัดมาคืออิสลาม ยูดาห์และความเชื่อทางจิตวิญญาณของชนพื้นเมือง อันดับที่ 3 ได้แก่ยุโรป มีศาสนาคริสต์ อิสลาม ศาสนายูดาห์และกลุ่มแนวคิดมุ่งเน้นแยกศาสนาออกจากรัฐ และกิจกรรมสาธารณะ อันดับที่ 2 คือแอฟริกา โดยมีศาสนาคริสต์ อิสลาม และศาสนาดั้งเดิมของแอฟริกามากกว่า100ศาสนา และสุดท้ายอันดับที่ 1 นั่นคือทวีปเอเชีย เอเชียเป็นต้นกำเนิดของศาสนาหลัก 11 ศาสนา ได้แก่ศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาเชน ศาสนายูดาห์ ศาสนาชินโต ศาสนาซิกข์ ลัทธิเต๋า และศาสนาโซโรอัสเตอร์ รวมถึงความเชื่อท้องถิ่นอีกกว่าพันศาสนา โดยเอเชียนั้นมีศาสนาที่ยังคงดำรงอยู่มากกว่าทวีปอื่นๆบนโลก